มิตรภาพที่แท้จริงวัดกันที่อะไร คือคำพูดดีๆในวันที่เรามีทุกอย่างหรือคือการอยู่เคียงข้างกันในวันที่เราไม่เหลืออะไรเลย เมื่อทุกความสัมพันธ์ในโลกนี้เต็มไปด้วยเงื่อนไขยังมีมิตรภาพที่บริสุทธิ์อยู่จริงหรือความรักเพื่ออัลลอฮ์คืออะไรและทำไมมันถึงเป็นสะพานที่จะพาเราไปสู่ร่มเงาแห่งความเมตตาของพระองค์
ครับก็เราก็มาถึงช่วงท้ายนะครับของรายการฮาลาก็ของเราแล้ว แล้วผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตร่วมกันเขาว่ากันว่าเนี่ยการที่เราจะได้รู้จักกันเนี่ย แบบรู้จักแบบ ถ่องแท้นะ เราต้องสนิทกันแล้วถ้าจะไม่สนิทกันจนกว่าเราจะเดินทางร่วมกันนะรู้จักอุปนิสัยรู้จักอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกยินดีมากๆผมก็ในฐานะลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะผมว่าในเรื่องของการได้สร้างความสัมพันธ์การรักกันในหนทางของอัลลอฮ์
ใช่เลยครับมารวานก็มันก็จะสอดคล้องกับ คำพูดของท่านนบีนะที่นบีบอกว่าสองคนพี่น้องเนี่ยมาเจอกันเนี่ยแล้วก็ด้วยความ
ครับ
รักเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รับกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ยร่วมศาสนาแล้วก็มาทำงานร่วมกัน เราก็ได้รู้นิสัยที่แต่ละคนก็มีคุณลักษณะที่ แต่ละคนจะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราไม่ได้มาอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็จะไม่รู้กันดังนั้น ตรงนี้เป็นการพิสูจน์ว่าเราเนี่ยรักเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูลแล้วก็เราทำทุกอย่างเนี่ยแต่ละคนก็มีคุณลักษณะที่เป็นจุดเด่นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มพูนอีหม่านอันดับแรก และก็อันดับสองก็คือความรักระหว่างพวกเราดังนั้นถ้าความรักลักษณะนี้ถ้าเราได้แลกเปลี่ยนของฮะดียะห์เนี่ยนะครับซึ่งก็มันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับครับ
ครับในส่วนผมก็อยากจะเพิ่มเติมในส่วนฮะดียะห์นะครับเรื่องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้สอนพวกเราทุกคนว่าตะฮาดาวตะฮับบูจงแลกเปลี่ยนฮะดียะห์ซึ่งกันและกันนะหมายถึงว่าจงให้ฮะดียะห์ซึ่งกันและกันและก็ความรักก็จะเกิดขึ้นระหว่างท่าน แล้วก็ ในประวัติศาสตร์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงบอกเรื่องราวของกษัตริย์บัลกิสกับนบีสุไลมานนะซึ่งเพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนั้นกษัตริย์บัลกิสได้มอบฮะดียะห์ให้กับนบีสุไลมานนะครับในโองการที่ว่า วะอินนีมุรซิละตุนอิลัยฮิมบิฮะดียะห์ฟะนาซิเราะตุมบิมายัรญิอุลมุรซะลูนนี่คือนะครับวิธีการที่นะจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นด้วยการมอบฮะดียะห์ครับอัลลอฮุตะอาลาอาลัม
มีแต่โอนร้อนๆไหมครับ บรรยากาศ
เช้าๆนะ
เช้า
บรรยากาศแบบนี้ต้องแต่โอใช่ไหม
ผมนี่เล็งปากกาของอาจารย์ตอวุสเลยนะ แต่ปรากฏว่าโปรดิวเซอร์บอกว่าให้แลกกันระหว่าง roommate ที่อยู่ด้วยกัน
Roommate
โอ้โห
แต่พี่น้องจะได้รู้ว่าใคร roommate ใคร
แต่ผมชอบมากนะ เพราะว่าเป็นอัลกุรอาน
มาชาอัลลอฮ์
ผมก็ชอบนะครับเพราะว่าผมชอบหนังสืออยู่แล้วนะครับหนังสืออยู่แล้วหนังสือเนี่ยชอบอยู่แล้วมาชาอัลลอฮ์
بارك الله جزاك الله خيرا
ครับอาจารย์ ครับญะซากัลลอฮ์ค็อยรบารักัลลอฮุฟีกมา ชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์
وأحبك الله الله
ก็
آمين جزاك الله
อาจารย์เฮก็ไปปรุงได้เลย 15 นาที
ويديم المحبة بيننا إن شاء الله.
ก็พร้อมที่จะ อัลฮัมดุลิลลาฮ์เป็นอาหารเช้าช่วง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ รายการฮะละกอฮ์วงล้อมแห่งศรัทธานะครับ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 7 แล้วนะครับพี่น้องครับใครที่ติดตามรับชมรายการนี่ก็จะทราบดีนะครับว่าเรากำลังพูดคุยกันในเรื่องของบุคคล 7 จำพวกนะครับที่ได้รับสิทธิพิเศษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ยเขาจะได้รับร่มเงา ของอัลลอฮ์นะครับที่ไม่มีร่มเงาอื่นใดเลยนะครับในวันกิยามะห์วันกิยามะห์ก็จะร้อนมากนะครับและใน EP นี้นะครับเราจะพูดถึงบุคคลจำพวกที่ 7 นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุสมานยูนุสนะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับบุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลประเภทไหนครับอาจารย์ครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ วัสศอลาตุวัสสลามอะลานบีมุรสลินวะอะลัยฮิวะศอฮบิอัจมะอีน บุคคลที่อยู่ในจำพวกที่7นะครับบุคคลนี้ก็คือ
ครับ
เขา รักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจอกันก็เพื่ออัลลอฮ์ แล้วก็อำลากันก็เพื่ออัลลอฮ์ คือในสำนวนหะดีษนบีบอกว่ารอจุลานิตะฮาบานะฟิลลาห์ สองคนผู้ชาย ซึ่งก็จะครอบคลุมผู้หญิงด้วย สองคนผู้ชายเนี่ยที่มาเจอกันตะฮาบานะฟิลลาห์ พวกเขาทั้งสองเนี่ยรัก ฟิลลาห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มีการอธิบายอิจตะมาอะลัย เวลาเขามาอิจติมะมารวมตัวกันเนี่ยก็เพื่ออัลลอฮ์ คือทำภารกิจอะไรสักอย่างเนี่ยไม่มีผลประโยชน์อื่น ซึ่งในโลกดุนยาเนี่ยส่วนมากคนที่มาเจอกันก็จะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเรื่องการเมืองเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์เนี่ย ไม่ใช่เพื่อซะบิลิลละห์ แต่กลุ่มนี้นะครับเขามาเจอกันเขารวมตัวกันเขาอิจติมะเขาสละเวลาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิฟตารกออะลัยแล้วก็หลังจากที่เขาเสร็จสิ้นภารกิจเขาก็จากไปก็เพื่ออัลลอฮ์แสดงว่าการงานของเขาที่มาอยู่ณที่ที่แห่งหนึ่งเนี่ย เขาทำเนี่ยไม่ใช่เพื่อประโยชน์ดุนยา ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา ซึ่งเขามาเจอกันเพื่อศาสนาเพื่อที่จะ เพื่ออัลลอฮ์และก็รอซูลสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในสังคมปัจจุบันถามว่าแต่ละคนเวลาไปเนี่ยไปเพื่ออะไรล่ะแสดงว่าถ้าไปเนี่ยไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ เราก็จะต้องพิจารณาดูว่าแต่ละ การงานของเราเนี่ยเราทำเพื่อใครล่ะ เพราะว่าทุกภารกิจทุกการงานของเราในแต่ละวันเนี่ยเราต้องเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันดับแรกก็คืออิคลาสเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็ต้องสอดคล้องกับสุนนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ในอายะห์นี้เนี่ยมีความเป็น ประเสริฐมากกว่าก็คือเขาเนี่ยมีเจตนาที่จะมาเจอกับเพื่อนเพื่อนของเขาเนี่ย เพื่อทำงานเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เพื่อรอซูลมีความอดทนในการทำงานมีความบริสุทธิ์มีความรับผิดชอบมีอามานะห์สุดท้ายก็แยกย้ายกลับกันไปเนี่ยก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งประเด็นก็คือหัวใจนั่นแหละฮุบบุลลอฮ์ การรักอัลลอฮ์ ทำให้เขาเนี่ยมาเจอในลักษณะนี้ซึ่งในอายะห์กุรอานอัลลอฮ์ก็บอกว่าวัลลซีนะอามานูอัชัดดุฮุบบันลิลลาห์ คือบรรดาคนมุมินเนี่ยอัชัดดุฮุบบันความรักของเขาเนี่ยมากนะ ยิ่งเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งหัวใจลักษณะนี้เนี่ยเวลาเขาทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเจอก็เพื่ออัลลอฮ์แยกย้ายก็เพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้รางวัลเมื่อกี้เนี่ย ให้ร่มเงาในสิ่ง ในเวลาที่มนุษย์เนี่ยต้องการร่มเงาเนี่ยจากพระอัลลอฮ์ ซึ่งเขาก็จะได้รับผลบุญลักษณะนี้ได้รับความดีงามลักษณะนี้
อาจารย์อานิสครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราเจอกับเหตุการณ์มากมายหลายอย่าง นะครับการที่เราจะวางเป้าหมายในชีวิตของเราหรือวางเป้าหมายในภารกิจของเราเนี่ยให้เป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำอย่างไรครับ
ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมในประเด็นนะครับที่เรากำลังพูดคุยกันเรื่องของการรักเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมขออนุญาตนะครับที่จะยกตัวอย่างที่ซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ปฏิบัตินะครับให้เป็นแบบอย่างก็คือระหว่างมุฮาญิรีนและก็อังซอร ซอฮาบะห์นะครับที่อพยพจากมักกะฮ์ไปยังมะดีนะห์ นะที่เราเรียกว่ามุฮาญิรีนกับอังซอรก็คือชาวเมืองมะดีนะห์ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ เชื่อมสัมพันธ์นะครับระหว่างมุฮาญิรีนกับอังซอรเนี่ยเป็นพี่น้องกัน เป็นพี่น้องกันจนกระทั่งสามารถที่จะรับมรดกซึ่งกันและกันได้ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับที่นบีได้ผูกสัมพันธ์กับพี่น้องเขาที่มะดีนะห์เนี่ยพาเพื่อนเขาไปยังบ้านเขา แล้วก็บอกว่านะครับฉันเนี่ยนะครับมีภรรยานะครับหลายคนแล้วก็ท่านก็ยังโสดอยู่ใช่ไหมฉันพร้อมที่จะนะครับหย่ากับภรรยาของฉันนะคนใดคนหนึ่งเพื่อให้ท่านได้มีคู่ครองเช่นฉัน โอ้โหนี่คือนะครับความรักที่พวกอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้มีนะครับ การแลกเปลี่ยนแต่อย่างใด เพราะว่าไม่เคยเจอหน้านะครับไม่เคยเจอหน้าเจอตาไม่เคยเป็นญาติด้วยซ้ำแต่ว่ามาเนี่ยนะครับเชิญมาบ้านนะครับด้วยการที่นบีได้มอบหมายให้เขาเนี่ยดูแลเพื่อนของเขาให้เต็มที่เนี่ยเขาได้ทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆแต่ฉันมีสวนอินทผลัมนะครับ50ไร่ฉันจะแบ่งให้คุณ25ไร่นะครับ
มาชาอัลลอฮ์
เพื่อจะให้คุณนี่ได้มีรายได้ไงเพราะว่าคุณมาแบบนะละทิ้งทุกอย่างที่อยู่มักกะฮ์นี่เพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาฉันก็เลยอยากจะตอบแทนคุณนะครับก็คืออยากจะให้คุณรู้สึกดีมาอยู่มะดีนะห์ก็เหมือนกับคุณอยู่มักกะฮ์ มีทรัพย์สินมีอะไรที่คุณสามารถที่จะนะฟะกะฮ์และก็ใช้ในชีวิตได้นี่คือตัวอย่างนะครับที่เราสามารถเห็นเป็นประจักษ์ในประวัติศาสตร์อิสลามนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในสิ่งที่เราอยาก ทำให้เรานั้นเกิดความรักใคร่เพื่ออัลลอฮ์นะครับอิสลามจึงสอนว่าเวลาเราเจอเพื่อนเราคนหนึ่งเรากล่าวกับเขาอินนีอุฮิบบุกะฟิลลาห์ฉันรักคุณเพื่ออัลลอฮ์นะ
มาชาอัลลอฮ์
บอกเลยครับและก็เพื่อนของเราที่ได้รับการกล่าวเช่นนั้นจากเราเนี่ยก็ส่งเสริมให้กล่าวกลับว่าอะฮับบะกัลลอฮ์อัลลซีอะฮบับตานีฟีขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักท่านนะเพราะท่านนั้นได้รักฉันเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาโอ้นี่คือนะสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมในส่วนนี้ครับคุณมารวานครับผม
ครับผมในเรื่องของการรักกันเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็จากกันเพื่ออัลลอฮ์อาจารย์คอลินมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับพี่น้อง ความรักเนี่ยเรามักจะได้ยินในเรื่องที่มันเป็นความสวยงามที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่ดร.อุสมานบอกก็คือความรักนี่ต้องมาจากหัวใจ แล้วก็รักที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นหัวใจที่รักเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานิดหนึ่งนะครับที่จะให้พวกเราได้มองเห็นถึงความรักเพื่ออัลลอฮ์และก็เกลียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เอาประเด็นในเรื่องของความเป็นพี่น้องกันเอาประเด็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเชื่อมความรักที่จะเกิดความแท้จริง ความจริงที่มันจะเกิดขึ้นด้วยกับความรักที่ไม่ได้เปล่งออกมาจากวาจา ของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ต้องมาถามหัวใจของเขาว่าเขารักเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขามีสิ่งที่มันเหมือนกันก็คือความเป็นพี่น้องและความเป็นพี่น้องของเขาที่มันเหมือนกันอีกก็คือศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนามัลมุมินูนะอิควะ สำคัญที่ keyword ว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามที่จะบอกว่าเราทั้งหมดที่เป็นมุมินกันเนี่ยเป็นผู้ที่ศรัทธาเนี่ยเป็นพี่น้องกันดังนั้นเราก็จะเห็นว่าประเด็นนี้เราจะเห็นถึงการให้อย่างที่ดร.อานิสบอกเมื่อกี้ การให้ที่ให้โดยที่ไม่คิดเลยว่าตัวเองเนี่ยนะครับจะต้องเสียไปเท่าไหร่ หรือว่าการมอบซึ่งความรักที่มีอยู่กับคนคนหนึ่งโดยเฉพาะความรักระหว่างสามีภรรยาที่ยอมที่จะ หย่าภรรยาตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยให้ไป นั่นก็คือมาจากที่หัวใจที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งนี้เพราะว่าเรากำลังคุยว่าเขาต้องการสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าสิ่งที่จะมันเกิดขึ้นข้างหน้านั่นก็คือใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนอย่างยิ่งครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น สิ่งที่จะออกมาเนี่ยนั้นเนื่องจากความรักเนี่ยโดยที่ผูกด้วยกับการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันเป็นรักบริสุทธิ์ครับมันเป็นรักบริสุทธิ์ที่เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ใดมาแอบแฝงหรือไม่มีผลประโยชน์ใดที่จะมาจุนเจือกันว่าเอ๊ะฉันให้นะแล้วก็ไปคุยข้างหลังว่าแบ่งมาสักหน่อยไม่มีครับดังนั้นคิดว่าความรักนี่แหละมันจะเป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราหรือแม้กระทั่งรักบนพื้นฐานของการที่จะตักเตือนกัน ดีนุนนะซีฮะห์ที่เราจะใช้เนี่ยก็ต้องมาด้วยกับความรักและก็เราเตือนเขาเนี่ยเราไม่ได้เกลียดตัวบุคคลฮะแต่เกลียดกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงไม่ได้คนนี้เนี่ย มันมีผลประโยชน์ที่ขัดกับเราเราก็เกลียดมันไม่ใช่อันเนื่องจากว่าเรื่องของศาสนาในเรื่องของอีหม่านในเรื่องของการประพฤติตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดำรงตนในคันลองที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้ใช้ให้เขาอยู่หรือเปล่าอันนี้คิดว่าความรักการรักกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็การ จากกันหรือการว่าการเกลียดกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเดียวที่อัลลอฮฺตะอาลาผูกก็คืออีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นรักที่นิรันดร์และก็เป็นการเกลียดที่ไม่ใช่เป็นการเกลียดที่จะเกลียดชังแต่เป็นการเกลียดเพื่อที่จะสร้างความรักกลับมาใหม่เพื่อที่จะให้เขาเสริมสร้างศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประมาณนี้นะครับเพิ่มเติม
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รับฟังเนื้อหาในฮะละกอฮ์การรักกันเพื่ออัลลอฮ์และการจากกันเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราต้องมานั่งทบทวนชีวิตของเราแล้วนะครับว่าภารกิจในแต่ละวันของเราเนี่ยเป็นไปเพื่อใคร นะครับแล้วถ้าไม่ได้เป็นไปตามเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะฟื้นฟูภารกิจของพวกเราความสัมพันธ์ของเราระหว่างพี่น้องของเราเนี่ย ให้เป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสำหรับ EP นี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
หากเรารักใครบางคน เพราะเขาพาเราเข้าใกล้อัลลอฮ์ นั่นคือมิตรภาพที่ไม่มีวันสูญเปล่า เพราะวันหนึ่ง มิตรภาพนั้นจะพาเราสู่ร่มเงาของอัลลอฮ์